สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เลิกเรื่องวงสวงกันแล้วครับผมได้เรื่องวงสวงกันแล้วครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับ่ก็จริงๆเราเราทำงานกันมาแบบสักพักหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่งจะเพิ่งจะสะดวกวงสวงเนาะก็ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้เลิกได้เลิกได้เลิกฉายก็เลยแบบว่ามาวงสวงวันนี้ค่ะสำหรับกระแสที่ผ่านมาก็คือกระแสเวอร์มากๆเบทีเดียวยอดธุยอดดูต่างๆคือมันส่งผลตอบรับกับให้พวกเราริดงาน เป็นกำไัใจขนาดไหนครับเ,เอาจริงๆตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังขนาดไหนคะแต่ว่าพอยอดวิวที่ได้มาน้องๆกคนแบบใจฟูมากๆเลยนะก็แบบทีมรู้สึกว่ามีกำลังคุณแม่ก็แบบว่าคอยเชียร์ตลอดเวลาด้วยสีต่างๆที่แบบปล่อยออกปลาก็คืออันนี้คือเป็นน้ำทีมหรือว่ายัางไงคะสบอปไล์ปอไได้เป็นครับ โอ้ถ้าถ้าเรียกว่าน้ำจิ้มไหมก็เป็นน้ำจิ้มเลยล่ะครับแต่ว่าน้ำจิ้มมันจะมีหลายรสชาติอาจจะที่เห็นไปอาจจะเป็นแค่รสชาติเดียวแต่ว่าถ้าได้ดูครบทั้ง12 EP รับรองว่าได้ครบรสแน่นอนอันนี้คือูของเราใช่อู้หนึ่งล่ะอูดหนึ่งล่ะของเรายังไงบ้างเพราะของเราก็แบบซ่ยู่เหมือนกันไม่ไม่เท่าเขาต่เป็นฟิลแบบน่ารักน่ารักกันมากกว่าครับแต่ก็มีแซ่บแซ่บฮ้ย แอบเห็นว่าแบบว่าสุกไปมี่จะไปงารขรอบครัันมาอ่ามันมีโปร์อะไรยังไงกับเปยนซีรีส์เรื่องนี้ไหมครับผมก็อุบไว้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้จะเปิดเผยแล้วเร็วนี้อ่มีรับแสดงครับไหนอยากฝากบอกอะไรซีรีส์เรื่องนี้กันก่อนไม่ได้กินเออก็จริงๆอยากจะฝากขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณทุกๆคนที่ซัพพอร์ตเราตั้งแต่ตอนช่วงปล่อย ตัวไพร์ลอตครับที่แบบว่าถึงตอนนี้คล้านวิวไปแล้วแล้วก็รวมถึงตัวแชเลอร์ที่ปล่อยไปด้วยครับเดีวยวนี้ก็คือขึ้นหลักแสนวิวไปแล้วใช่ครับขอบคุณมากๆจริงๆมันเป็นกําลังใจหนึ่งที่ทําให้พวกเราเนี่ยมีแรงในการที่จะทํางานอย่างหนักต่อไปแล้วก็ในภารถัดไปก็ยังไงก็ติดตามนะครับตอนที่เราปล่อยซีรีส์ครับขอบคุณมากมากเลยครับยี่วุฒะครับการมาทำงานกับบ้านยังโกเครับรู้เป็นไงบ้างก็อบุดมากครับแล้วก็ทุกคนเป็นกันเองสุดๆเลยไม่เหมือนทํางานนะ ม่เป็นเหมือนแบบครอบครัวเราทํางานด้วยกันนะ,ะไม่ได้กดดัน,นเลยนะแล้วก็พอมาดีกว่าที่คิดมาอีกสนุกมากเลยครับใชไพลอตนะแต่สำหรับเราก็แบบแตกใหม่เหมือนกันนะสำหรับไตเตอร์เราอะ่ะคาแรคเตอร์ก็ไม่ต่างจากเดิมมากแต่ก็เป็นบทที่ต่างต่างต่ <laughs> างกัต่ <laughs> า,งางอยู่แต่ก็เป็นท้าทายเพราะว่าไม่ได้เล่นซีรีส์มาก็นานแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันทีไ่ได้มาถ่ายครั้งนึง มีคนจัดครับผมมีใครจะฝากกับพี่พีทุกคนหรือจะจะบอกอะไรกันไหมสักหน่อยนะครับคุณแม่ฝากเลยให้คุณแม่ให้คุณแม่พูดว่าให้คุณแม่ฝากหน่อยแม่ฝากลูกๆด้วยนะคะฝากทุกคนด้วยโอเคแล้วก็ฝากฝาก M p o Entertainment เอาไว้กับพี่ๆทุกคนเลยนะคะช่องทางการติดตามก็คือมี Facebook, Twitter เป็น X เนอะแล้วก็ YouTube, Tiktok ทุกช่องทางเลยค่ะเป็น M p o Entertainment ค่ะอขอบคุณค่ะสวัสดี้ขอบคุณมากค่ะ 对对对。